วันนี้นะคะ จะมาเผยเคล็ดลับจดหมายของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ค่ะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ผู้ที่ถูกยอมรับกันอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก เขาเป็นผู้ค้นพบทฤษฎีสัมพันธภาพ และเป็นเจ้าของสมการที่มีชื่อเสียงที่สุดอย่าง E เท่ากับ mc 2 ในปีคศ 1921 ไอน์สไตน์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์จากคุณประโยชน์ที่เขาได้สร้างให้กับโลกวิทยาศาสตร์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เริ่มเผยความเป็นอัจฉริยะในวัย 16 ปี แม้เป็นเพียงวัยรุ่น ไอน์สไตน์ก็ได้สร้างคุณประโยชน์แด่วงการฟิสิกส์จากการเขียนเรียงความสั้นๆเรื่อง On the Investigations of the States of the Ether in a Magnetic Field ซึ่งเป็นจุดริเริ่มของความเก่งกาจของเขาในอนาคต แต่เพราะเหตุใดไอน์สไตน์ถึงเป็นอัจฉริยะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าไอน์สไตน์เป็นอัจฉริยะได้อย่างไร ความเป็นอัจฉริยะของไอน์สไตน์มีมาตั้งแต่เกิดหรือไม่ คำตอบนี้อาจอยู่ในจดหมายที่เขาเขียนถึงลูกชายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะในปีคศ 1915 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้เขียนจดหมายจากกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีถึงลูกชายของเขา ฮันส์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ซึ่งขณะนั้นพักอาศัยอยู่ที่เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จดหมายของไอน์สไตน์สื่อถึงความคิดถึงลูกชายของเขา แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เขาเขียนว่า พ่อดีใจมากที่ลูกมีความสุขในการเล่นเปียโนพ่อเชื่อว่าการเล่นเปียโนและช่างไม้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดของลูกในวัยนี้ ดีกว่าการเรียนในโรงเรียนเสียอีก เพราะสิ่งเหล่านี้เหมาะสมกับลูกจริงๆ จงเล่นเปียโนที่ลูกชอบไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าคุณครูจะไม่ได้สั่งให้ลูกทำก็ตาม นี่เป็นวิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุด ทำสิ่งที่ลูกชื่นชอบมากๆ จนลืมไปเลยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนในบางครั้งพ่องมอยู่กับการทำงาน จนลืมไปเลยว่าต้องทานข้าวเที่ยง ตรงข้ามกับหลายคนเชื่อกันว่าไอน์สไตน์ในวัยแรกเกิดนั้นไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเด็กอัจฉริยะค่ะ เขามีปัญหากับการสื่อสารและเรียนรู้ได้ช้ากว่าเด็กคนอื่นๆ จนคุณครูในวัยเด็กของเขาถึงกับเอ่ยว่าเขาคงไม่สามารถทำอะไรได้ในชีวิตนี้ แต่ไอน์สไตน์พบความสุขของตนเล่นกับโจทย์ปัญหา เขาชอบแก้ปัญหาชาว ชอบก่อสร้างอะไรยากๆ เช่น สร้างบ้านด้วยกองไพ่ และสิ่งสำคัญที่สุดคือเขาชอบการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ เขาแก้โจทย์คณิตศาสตร์เป็นงานอดิเรกตั้งแต่เล็ก เขาแก้โจทย์ไปเรื่อยๆ จนความรู้เขาก้าวข้ามเด็กนักเรียนคนอื่นๆ ในช่วงปิดเทอม คนก็นำหนังสือคณิตศาสตร์สำหรับชั้นสูงกว่ามาเรียนด้วย เรียนด้วยความสนุกจนสามารถหาข้อพิสูจน์ของทฤษฎีต่างๆได้ แถมยังคิดค้นทฤษฎีของตัวเองด้วย นี่แหละ เคล็ดลับความฉลาดของไอน์สไตน์ค่ะ ทำสิ่งที่ตัวเองรัก และทำไปเรื่อยๆ เพื่อความสนุก โดยไม่ได้หวังผลอะไร จนท้ายที่สุดความสนุกนั้นเปลี่ยนมาเป็นอัจฉริยภาพ ใครอยากเก่งเก่งเหมือนไอน์สไตน์ รีบค้นหาสิ่งที่ตัวเองรักให้เจอค่ะ มันฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไปเรื่อยๆ ถึงแม้เราอาจเปลี่ยนโลก ถึงแม้เราไม่อาจเปลี่ยนโลกเหมือนไอน์สไตน์ ทำได้ แต่เราอาจเปลี่ยนโลกของตัวเองและคนรอบข้างได้เสมอค่ะ และนี่นะคะ คือจดหมายของไอน์สไตน์ที่เขียนถึงลูกชายค่ะ ก็คือให้ทำสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ หาสิ่งที่ตัวเองรักให้เจอ หา passion ของตัวเองให้เจอค่ะ แล้วคุณจะเป็นอัจฉริยะ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ ไม่ใช่แค่เก่งแค่ในตำรานะคะ แต่ขอให้เก่งในสิ่งที่ตัวเองรักและตัวเองชอบ ถ้าเราเก่งในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบ เราจะทำได้อย่างไม่เบื่อเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยชอบงานอดิเรกอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็ทำจนบางครั้งจนเพลินค่ะ จนเอามาทำให้เกิดความเชี่ยวชาญ จนเกิดความหลงไหล จนเกิดทำให้สามารถที่จะทำได้ต่อเนื่องกันแบบยาวๆได้ ลองหาดูนะคะ ว่าอะไรที่เราชอบ อะไรที่เราปรารถนา ถ้าเราค้นเจอแล้ว เราจะเจออัจฉริยะในตัวของเราเองค่ะ วันนี้นะคะ เอาเคล็ดลับของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ จดหมายของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ มาฝากกันค่ะ ช่องของ Coach A นะคะ ก็จะเอาเคล็ดลับดีๆ แง่คิดดีๆนะคะ มาฝากกันในทุกๆวันค่ะ ช่อง Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money